พลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชร อดีตรองอธิบดีกรมตำรวจ ขึ้นเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ระบุสสและสวสามร้อยสิบสองคนหมดความชอบธรรมกระทำขัดต่อรัฐธรรมนูญ เชิญชวนตำรวจออกมาต่อสู้เพื่อความถูกต้อง เชื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ไม่ใช่การชุมนุมครั้งสุดท้าย แต่จะชุมนุมต่อจนได้รับชัยชนะ ปอสแถลงจับนายอันเดร เวเรเทลนิคอฟ หัวหน้าแก๊งสกิมเมอร์ชาวรัสเซียที่โรงแรมย่านสุขุมวิทหลังผู้ต้องหาชาติเดียวกันและอดีตตำรวจท่องเที่ยวซัดทอด เบื้องต้นยังปฏิเสธ คดีนี้สามารถยึดบัตรเครดิตปลอมกว่า ห้าสิบ ประเทศ สามร้อยยี่สิบแปด ใบ เงินสดกว่า สองล้านเก้าแสนบาท เป็ดเหลืองยักษ์สูง แปด เมตร ยาว สิบ เมตร ขนาดความสูงน้อยกว่าเป็ดยักษ์สันติภาพของศิลปินชื่อดังชาวเนเธอร์แลนด์ประมาณ หก เมตร ปรากฏตัวเหนือหนองน้ำประจักษ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานีบอก จัดเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนถ่ายรูป
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง